อยากไปเที่ยวเหนือบ้างจัง ชีวิตไม่เคยขึ้นเหนือและก็ไม่เคยลงใต้เลย
ก็จะรูดสายสะดือนะคะให้ผ่านไหล่หน้าค่ะ ผ่านที่ทำคลอดไหล่หลังนะคะ ก็จะรูดสายสะดือนะคะให้ผ่านจากไหล่หลังนะคะ และสายสะดือนะคะจะผ่านไหล่หน้า
เมื่อกี้แหละที่แม่พูดก็เลยคิดได้
เออ แล้วซื้อไปทำไมไม่ทำ มันรกบ้าน
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกกุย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 จอกจอกกุยกุยติแกว
คนเราจะมีปากปากเดียว แต่ทาลิปกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่าแล้วก็อันนี้ของแถมให้เพื่อนหนึ่งอันนะคะเพื่อนเราไม่ใช้
ก็ไปรออาจารย์แล้วเดี๋ยวก็สอบเสร็จแล้วก็ตอนเย็นไปกินเนื้อย่างกับพ่อกับแม่กัน
ไปให้ breast feeding นะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะทำการปั๊มดู
คะแนนได้เท่าไหร่สองคะแนนได้เท่าไหร่ เต็มสองนี่สเกลมันเป็นยังไง
ลงมากินข้าวเร็วมามา ถุงเงิน ถุงเงิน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  ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยมันน่าจะไปถึงเมืองเลย แยกถุงใหญ่ด้วยค่ะ
มาทุกอย่างที่ไปฟ้อง
อ่ามันก็เลยบอกว่า โอ้ยผมก็บูได้ตั้งที่ไหนดอกนะนะ เพราะว่า
เช่นอะไรบ้าง หนึ่งอาจจะ อะไรคะเอ่อ
เก็บน้ำไว้อาบพบลูกน้ำยุงลาย มีความเครียดจากการปฏิบัติบทบาทของผู้ดูแลสองจะเป็นจากการสังเกตขั้นตอนและวิธีการ
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของส่วนรวม กรุณาสวมถุงมือทุก
อะ ยังไงได้แล้ว ชิมเลย แล้วก็พอไม่อิ่มนะคะ ก็จะแอดทุกอย่างเข้าไป สุกี้ที่มีแต่ผัก
จัดการความปวดจะใช้ในการ จัดการความปวดนะครับถือเป็น reserve utilization คือ อาร์ ยู นะครับ โอเค
ต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ
เราเผ็ดจนเราใหญ่ไป
ไม่ได้หั่นครึ่งไงหม้อก็แค่นี้ ก็คือแบบแสงสวยมาก โอ้ยนี่เค้กที่เขียนผิดนะคะ กั้นหน้าดัน กั้นหน้าดัน
การท็อปที่ไหน
เบเกอรี่มันจะเป็นแบบ
มึงถ่ายรูปก่อนเร็วถ่ายรูปก่อนมา
กักกุง